แล้ว ว่าเดี๋ยว คงจะต้องเร่งกรอก ประวัติของผู้ที่ได้รับการเสนอทูลเกล้าต้องมีการ ตรวจสอบประวัติก่อน ว่าไม่ขาด ไม่อะไรอ่ะไม่ขาดคุณสมบัติ เป็นไปตามคุณสมบัติทุกประการถามคำนี้มัน มันไม่อยากตอบเลยมันมันมันไม่ควรถามนะครับแล้วรัฐมนตรีมันมีคุณสมบัติต้อง ทุ่มเทต้อง เอ่อเสียสละแล้วต้องเป็นคนที่ไม่มีประวัติด่างพร้อยอยู่แล้วเขาถึงต้องมีการตรวจสอบประวัติครับ
คะว่า
คือตอนนี้ถ้าจะเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยโผครม.ก็คือกรณีคุณสมบัติติดขัดแค่นั้นแหละแล้วต้องเปลี่ยนคนเปลี่ยนชื่อแค่นั้นแหละ
ใช่ค่ะ อืม เอ๊ะ คุณสมบัติที่ว่าก็หลัก
คือมันมีในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วฮะ
กฎหมาย จริยธรรม
อ่าเรื่อง
ศีลธรรมใดๆเนาะ
เรื่องอายุเรื่องของอ่า การต้องคดีหรือไม่ต้องคดีเรื่องหุ้นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้ทางเลขาครม.ต้องไปตรวจสอบก่อนนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้า
อา ค่ะ อ่ะคุณชาดาไทเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็
อืม อืม
ถ้าถามผม